วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่เคยเป็นที่กล่าวขวัญถึงในแวดวงสังคมและตลาดหุ้นไทย กับการพลิกผันครั้งใหญ่ของไฮโซคิม พรประภา ทายาทตระกูลดังที่เคยเป็นที่รู้จักในฐานะเจ้าของรถซูเปอร์คาร์ Bugatti Chiron คันเดียวในประเทศไทย และเป็นนักสะสมงานศิลปะระดับโลก จากภาพลักษณ์ของไฮโซหมื่นล้าน ผู้ใช้ชีวิตหรูหรา กลับต้องเผชิญหน้ากับชะตากรรมที่พลิกผัน เมื่อในเดือนมกราคม 2569 เขาพร้อมด้วยแม่และพี่ชาย ได้ถูกอัยการสั่งให้ออกหมายจับในคดีปั่นหุ้นบริษัทมอร์รีเทิร์นจำกัดมหาชน หรือ MORE คดีนี้ไม่เพียงแต่กระทบต่อตัวเขาเท่านั้น แต่ยังลามไปถึงคนในครอบครัวด้วย จนถูกขนานนามเป็นว่าเกมยกบ้าน ที่สั่งสะเทือนวงการไฮโซและตลาดทุนไทย อะไรคือเบื้องหลังของคดีมหากาพย์นี้ และเหตุใดไฮโซคิมถึงต้องตกเป็นผู้ต้องหา เราจะมาไขปริศนาและเจาะลึกเรื่องราวทั้งหมดกันครับ ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกถึงคดีความ เรามาทำความรู้จักกับนายเอกพัฒน์พรประภา หรือที่รู้จักกันในนามไฮโซคิมกันก่อนครับ เขาคือทายาทรุ่นที่ 3 ของตระกูลพรประภา ซึ่งเป็นตระกูลมหาเศรษฐีเจ้าของอาณาจักร SP International และเป็นผู้นำเข้ารถยนต์รายใหญ่ของประเทศไทย ด้วยพื้นเพทางครอบครัวที่ร่ำรวยทำให้ไฮโซคิมเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่หรูหรา เขามีชื่อเสียงในฐานะนักสะสมรถซุปเปอร์คาร์หายากระดับโลก โดยเฉพาะ Bugatti Chiron ที่มีเพียงคันเดียวในไทย และยังเป็นนักสะสมงานศิลปะตัวยง ไลฟ์สไตล์ของเขาเต็มไปด้วยความฟุ่มเฟือย การเดินทางไปต่างประเทศ การเข้าร่วมงานสังคมชั้นสูง และการใช้ชีวิตที่ใครหลายคนต่างใฝ่ฝัน ภาพลักษณ์ของไฮโซคิม คือชายหนุ่มผู้ประสบความสำเร็จ มีฐานะร่ำรวย และมีอิทธิพลในวงการสังคมชั้นสูง เขาเป็นที่ยอมรับในฐานะนักธุรกิจหนุ่มไฟแรง และเป็นบุคคลที่น่าจับตามองในวงการธุรกิจและสังคมไทย จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดมาจากคดีการสร้างราคาหุ้น หรือที่เรียกกันว่าการปั่นหุ้นของบริษัท มอร์ รีเทิร์น จำกัดมหาชน หรือ MORE ซึ่งเป็นคดีที่สร้างความเสียหายอย่างมหาศาลต่อบริษัทหลักทรัพย์กว่า 4,500 ถึง 5,300 ล้านบาท คดีนี้เริ่มเป็นที่จับตาเมื่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับการลงทุนและตลาดหลักทรัพย์ ตรวจพบความผิดปกติในการซื้อขายหุ้น MORE ซึ่งมีลักษณะของการสร้างราคาและปริมาณการซื้อขายที่ผิดปกติ การกระทำดังกล่าวเข้าข่ายความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกง สร้างราคาหุ้น ไฮโซคิมพรประภาถูกระบุว่ามีส่วนพัวพันในคดีนี้ โดยมีชื่อปรากฏในบัญชีซื้อขายหุ้นที่เกี่ยวข้องกับการสร้างราคา และเส้นทางการเงินที่เชื่อมโยงกับการกระทำความผิด แม้ว่าเขาจะปฏิเสธข้อกล่าวหามาโดยตลอด แต่พยานหลักฐานที่รวบรวมโดยพนักงานสอบสวน ก็ชี้ให้เห็นถึงความเชื่อมโยงที่ไม่อาจปฏิเสธได้ สิ่งที่ทำให้คดีนี้เป็นที่ฮือฮาและถูกเรียกว่าเกมยกบ้าน ไม่ใช่เพียงเพราะไฮโซคิมตกเป็นผู้ต้องหาเท่านั้น แต่ยังเป็นเพราะคดีนี้ได้ลุกลามไปถึงคนในครอบครัวของเขาด้วย ในเดือนมกราคม 2569 อัยการได้สั่งให้ออกหมายจับบุคคลสำคัญอีก2ราย ซึ่งเป็นมารดาของไฮโซคิม คือนางอรพินพรประภา และพี่ชาย นายอธิพัฒน์พรประภา การที่ทั้ง3คนไม่เดินทางมาพบอัยการตามนัดเมื่อช่วงต้นเดือนมกราคม 2569 นี้ทำให้พนักงานสอบสวนต้องยื่นเรื่องต่อศาลเพื่อขออนุมัติออกหมายจับ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงพฤติการที่เข้าข่ายการหลบหนี การถูกออกหมายจับพร้อมกันทั้งครอบครัวเช่นนี้ทำให้ภาพลักษณ์ของตระกูลพรประภาสายนี้ต้องมัวหมอง และส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อชื่อเสียงที่สั่งสมมา นอกจากนี้สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน หรือปปง.ยังได้สั่งอายัดทรัพย์สินและบัญชีธนาคารที่เกี่ยวข้องกับคดีปั่นหุ้นMORE รวมถึงหุ้นในบัญชีของไฮโซคิม ซึ่งเป็นการตัดตอนเส้นทางการเงินและทรัพย์สินที่ได้มาจากการกระทำความผิด นี่คือจุดสุดของภาพลักษณ์ไฮโซหมื่นล้านที่เคยรุ่งโรจน์และเป็นจุดเริ่มต้นของบททดสอบครั้งใหญ่ของตระกูลพรประภา คดีนี้ยังคงดำเนินต่อไป และอนาคตของไฮโซคิมและครอบครัวยังคงเป็นเครื่องหมายคำถาม พวกเขาจะเลือกที่จะต่อสู้คดีตามกระบวนการยุติธรรม หรือจะเลือกเส้นทางการหลบหนีถาวร นี่คือสิ่งที่สังคมและนักลงทุนต่างจับตามองอย่างใกล้ชิด